ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะฮะ6 เดือนแรกเนี่ย ยังมีเกณฑ์ว่า อาจจะมีเกณฑ์ห่างไกลจากคู่ครองครับแต่เป็นการห่างที่ให้คุณประโยชน์เป็นยังไงเหรอห่างแล้วคุณประโยชน์เช่นอาจจะชั่วโมงนี้ มีเกณฑ์ได้พบปะกับใครฮะกับคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลแต่เป็นการพบปะแบบว่า หากพระรหัสเกิดความเสียหายเอาแล้วสิเอาแล้วสินะฮะถ้าพระเสาร์ดีงามล่ะนะฮะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วล่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนฉันแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นการทำนายครึ่งปีแรกของปี68เนี่ยนะครับผมจะใช้ดาวปีเป็นจุดตั้งต้นในการทำนายจะใช้พระรหัส พระเสาร์และราหู นะฮะเป็นจุดตั้งต้นในการทำนายนะฮะในส่วนของดาวเดือนเนี่ย อันนี้มีคลิปแยกเป็นเดือนเดือนอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะจะใช้ ดาวตรีเทพทั้ง3องค์เนี่ยนะฮะดาวปีเนี่ยนะฮะอันนี้ครึ่งปีแรกนะอ่ะเริ่มกันครับ เริ่มจากพระรหัสบดีก่อน นะฮะ พระรหัสบดีเนี่ยของชาวมิถุนเนี่ยลัคนามิถุนเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในราศีพฤษภครับ พบวินาศนะครับนะฮะวินาศนะแปลว่าอะไรก่อน วินาศนะแปลว่า เสียหายก็ได้ครับ วินาศอะวินาศอะนะฮะจะเป็นบางคนใหญ่หน่อยก็วินาศสันตโลบางคนก็วินาศเฉยๆอันนี้แล้วแต่ ชะตาของแต่ละท่านนะฮะแต่วินาศแปลว่าเสียหาย แต่เดี๋ยวก่อน วินาศเนี่ยมีจุดทายดีเยอะครับเยอะทายดีได้เลยบางคนในวินาศสวยกริบเลย <laughs> จริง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 นะฮะมันมีคำว่าให้คุณให้โทษในทุกๆดวงดาวให้คุณให้โทษแตกต่างกันในทุกๆภพเรือนก็จะให้คุณและก็ให้โทษแตกต่างกันเหมือนกันครับ นะฮะไม่อย่างนั้นมิถุนทุกคนคงจะเหมือนกันแล้วล่ะ ดีเหมือนกันร้ายก็เหมือนกันใช่ไหมอ่ะทีนี้มันไม่เหมือนกันทำไมนี่แหละ หนึ่ง บริบทของดวงดาวมีความแตกต่างกันครับสองภพเรือนเนี่ยมีความเสียหายที่หรือว่าดีเนี่ยแตกต่างกันครับนะฮะ พระรหัสเป็นใครมาจากไหนก่อน นะฮะพระรหัสเป็นใครมาจากไหน พระรหัสเนี่ยของพฤกษ มิถุนเนี่ยนะฮะเรือนแรกก็คือเขามาจากธนูครับภพ คู่ครอง ปัตตานีคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอีกเรือนหนึ่งมาจากมีน ภพกัมมะครับ กัมมะแปลว่างานที่ฉันทำภพการงานนั่นแหละหรือสิ่งที่ฉันจะต้องทำนี่นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในราศีพฤษภภพวินาศนะเห็นไหม ดีหรือร้ายล่ะ จะดีจะร้าย เราต้องดูบริบทของดวงดาวที่มาสถิตครับนะจะบอกพระรหัสมาอยู่ตรงนี้เสียไหมบางคนก็เสียบางคนก็ดีอ้าวยังไงเนี่ยจะ ลัคนาราศีก็เดียวกันดาวจรอยู่ในที่เดียวกันนะก็ทายไปสิมันดีหรือร้ายก็ทายไปเลยสิมิได้ครับบอกแล้วไง มิถุนบางคนเขาก็ดีเขาก็ร้ายบอกแล้วบริบทของดวงดาวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอะไรคือบริบท บริบทเนี่ยมีหลายแบบครับ ยืนยันครับนะที่มาของดวงดาวมีหลายแบบแต่ไอ้ที่เราจับต้องได้ง่ายและเร็วที่สุดก็คือทักษะครับในส่วนดีของพระรหัสมาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะเกิดทักษะเขาไม่เสียหรือเหตุใดๆก็แล้วแต่พระรหัสฉันไม่เสียหาย หากพระรหัสไม่เสียหาย จะเกิดคุณงามความดีครับ1 1 1 1คืออะไร เอาจากธนูก่อนพบคู่ครองนะฮะ คู่ครองแหกครู <laughs> กระดกลิ้นนะคู่ครองฉันมาอยู่ใน วินาศนะนะฮะ ในเกณฑ์นี้จะบอกว่าเฮ้ย ให้หัวหกก้นขวิดขนาดไหนก็ช่างเหอะฮะ คู่ครองฉันจะต้องช่วยเหลือฉันได้สิอย่างนี้เป็นต้นหรือ จะยังไงก็แล้วแต่คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาของฉันจะต้องช่วยเหลือฉันได้สิอย่างนี้ทายได้ครับนะฮะวินาศนะแปลว่าเบื้องหลังครับวินาศนะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลหากมันดีงามอาจจะคู่สัญญาที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์แก่ฉันหรือคู่ครอง ที่อยู่ทางเขาอยู่ห่างฉันอะแต่เขามีประโยชน์กับฉันนะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะอย่างนี้พระรหัสเขาไม่เสียนี่นะก็ทายอย่างนี้แหละครับนะฮะทีนี้ ในส่วนนี้เรื่องคู่ครองเนี่ยนะฮะ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะฮะ6 เดือนแรกเนี่ย ยังมีเกณฑ์ว่า อาจจะมีเกณฑ์ห่างไกลจากคู่ครองครับนะฮะคุณมีเกณฑ์ห่างไกลจากคู่ครองครับแต่เป็นการห่างที่ให้คุณประโยชน์เป็นยังไงเหรอห่างแล้วคุณประโยชน์เช่น เขาไปกินตำแหน่งเนี้ย ได้ประโยชน์ไหมล่ะได้ประโยชน์สิไปกินตำแหน่งแสดงว่าอะไรฮะต้องสูงขึ้นสูงขึ้นคงจะมีอำนาจราชศักดิ์สูงขึ้นคงจะมีรายได้สูงขึ้นก็สามารถให้คุณประโยชน์แก่ฉันอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะครับในส่วนคู่ครองอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อาจจะชั่วโมงนี้ มีเกณฑ์ได้พบปะกับใครฮะกับคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลแต่เป็นการพบปะแบบว่า ไม่เจอเนื้อเจอตัวครับยืนยันฮะเป็นการพบปะแบบไม่เจอเนื้อเจอตัวอย่างนี้ครับผมนะฉันไม่เจอเธอเลย เธออยู่ไกลเขาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะเขาอยู่ไกล ทำให้ฉันกับเธอเนี่ยเจอกันยากแต่ก็พระรหัสมาดีนี่พระรหัสไม่เสียนี่ก็ยังให้คุณอยู่ครับยังเจรจาดียังอะไรดีอยู่ยังดีงามกันอยู่อย่างนี้เป็นต้นครับนะ แต่ถ้าพระรหัสเสียล่ะ หากพระรหัสเกิดความเสียหายเอาแล้วสิเอาแล้วสินะฮะ คู่ครองเนี่ยคู่ครองมีเหตุห่างไกลกันแบบไม่ดีครับระวังฮะไปคิดได้เลยฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะห่างยังไงอะคู่ครองอะพระรหัสเสียนะคู่ครองมีเหตุห่างจากฉัน มีความเสียหายเรื่องคู่ครองทำให้ต้องห่างกันหรือในเกณฑ์เนี้ย มิถุนระวังในเกณฑ์นี้ด้วยระวังอะไร ระวังเรื่องคู่ครองที่อะไรฮะ ที่หลบซ่อนนี่อยู่เบื้องหลังไง ระวังคู่ครองที่อยู่หลบซ่อน สร้างปัญหาให้นะ อันนี้แสดงว่าไปแอบหลบแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านี่ ลัคนามิถุนคุณเนี่ยนะ มีเกณฑ์จะเจอคู่ครองแต่ว่า แอบเจอ อันนี้เรียกว่าซ้อนสองได้ไหมอันนี้เรียกว่าซ้อนสองได้เหมือนกันนะไปแอบเจอใครหรือเปล่า เขาเรียกว่าฉันปกปิดเรื่องคู่ครองอะไรบางอย่างไว้ฉันอาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วฉันเจอใครบางคนฉันขอแอบซ่อนเธอไว้ก่อนฉันขอปกปิดเธอไว้ก่อน อันนี้พระรหัสเสียนี่เรียกว่าให้โทษครับ ระวังไอ้ที่ปกปิดเรื่องคู่ครองไว้อะระวังจะเกิดความเสียหายครับ นะฮะถ่ายได้สองประการฮะห่างกัน เสียหายแล้วต้องห่างกันน่ะหรือไปแอบซ่อนอะไรคู่ครองเรื่องคู่ครองอะไปแอบซ่อนไว้อะไปเจออะไรใหม่ๆหรือเปล่าแล้วไปแอบซ่อนไว้แอบคุยแอบพบปะสังสรรค์ได้หมด ระวังนะ มันจะเสียหายครับหากพระรหัสเสียหายนะระวังเรื่องนั้นน่ะมันจะเกิดความเสียหายนะฮะหรือคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาของคุณนะฮะคู่คุณไอ้คู่สัญญาที่เคยทำอะไรร่วมกันไว้อะ ระวังจะเกิดความเสียหายครับระวังให้ดีคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาระวังเกิดความเสียหายหากพระรหัสเสียหายอย่างนี้เป็นต้น พระรหัสยังมาจากที่ราศีมีนด้วยยังมาจากที่ราศีมีนด้วยนะฮะ พบการงานอย่างที่บอกฮะ ช่วงนี้ลัคนาราศีมิถุนนะฮะในครึ่งปีแรกเนี่ย ระวัง งานที่ทำอยู่อะระวังมีความเสียหายครับ นะฮะระวังผู้หลักผู้ใหญ่ ให้โทษครับ ระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้งานที่มีอยู่เกิดความเสียหายครับอันนี้ถ่ายได้หากพระรหัสเสียนะหากพระรหัสเสียนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ หรือไองานที่ฉันทำเอาไว้เหมือนกับ คุณมีงานอยู่งานหนึ่ง แล้วคุณไปทำอีกงานหนึ่งเป็นงานสำรองอะไรก็แล้วแต่ เป็นงานสำรองก็แล้วแต่ ระวังนะฮะระวังเกิดความเสียหายครับระวังให้ดีครับทำสองงานแล้วว่าเอาไม่อยู่อ่ะ พอสองงานเอาไม่อยู่แล้วเป็นไง เสียสิ งานในที่แอบอยู่เสียหายไหมหรืองานประจำเสียหายไหมได้หมดนะฮะไปแอบทำให้ มีเวลาให้กับงานประจำน้อยอ้าวพาเสียหายทั้งคู่เลยระวังให้ดีหรือหนึ่งในงานนั้นน่ะเสียหายก็ได้หรือเสียหายทั้งสองก็ได้อย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้คือพระรหัส นะฮะทีนี้ถ้าเกิดดีล่ะ การงานมาอยู่อย่างเงี้ยทายดีได้ครับเหมือนกับ คุณเนี่ยไปติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลนะคุณไปติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลแล้วให้คุณประโยชน์ครับอีกอย่างหนึ่ง ครั้งนี้มีเหตุว่าลัคนาราศีมิถุนเนี่ย คุณอาจจะเรียกว่า ได้กระทำการอะไรเพิ่มเติมเหมือนกับมีงานทำอยู่แล้วทำเพิ่มบางคนทำการค้าอยู่ เพิ่มสาขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดหรือทำงานประจำไปทำงานอะไรเพิ่มเติมหรือเบื้องหลังไงทำเพิ่มเติมอ่ะนะกลางวันฉันทำชิ้นนี้เดี๋ยวพอตกเย็นฉันเลิกงานฉันมาทำอีกชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้คุณครับเบื้องหลังอ่ะเบื้องหลังอ่ะทำงานอะไรที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ให้คุณประโยชน์ครับ นะอาจจะมีติดต่อทางต่างถิ่นแดนไกลร่วมด้วยได้หมด ได้หมดนะแสดงว่าลัคนามิถุนเนี่ย พฤหัสอยู่อย่างเงี้ย มีเกณฑ์ทำงานแล้วอยากทำงานเพิ่ม อย่างนี้ถ่ายได้ครับนะทำงานที่สองอ่ะงานอยู่เบื้องหลังอ่ะเช้าทำอย่างเย็นทำอีกอย่างหนึ่งแม่มีรายได้สองทางเฮ้ยดีจังแฮะอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้เรียกว่าพฤหัสดีครับทีนี้เรามาดูพระเสาร์กันพระเสาร์มาจากราศีมังกรพบอะไรครับ มรณะครับ นะฮะมรณะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ ดาวมรณะของคุณนะฮะมิถุนนะฮะไม่อยู่ในราศีกุมภพสุภะครับนะฮะมรณะ จากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะ แปลว่ามรดกก็ได้ นะฮะมาอยู่ในสุภะสุภะแปลว่าอะไรฮะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลครับ นะฮะสุภะยังแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าความสำเร็จ นะฮะ ถ้าพระเสาร์ดีงามล่ะนะฮะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณประโยชน์อะไรบางอย่างแล้วล่ะ อาจจะเป็นมรณะเนี่ย มันเป็นเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้ครับนะฮะเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ ครั้งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนฉันแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเพราะอะไรครับเพราะว่าสุภะเขามาที่อะไรฮะมาที่กัมมะ และกัมมะก็ไปอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยเรียกว่าอาจจะมีผู้สรุป3องค์เนี้ยถ้าเรื่องงานนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มอบหมายงานอะไรให้เป็นพิเศษแต่งานเนี้ย เหมือนกับคุณมีงานทำของคุณอยู่ใช่ไหม คุณมีชิ้นงานคุณมีหน้าที่อยู่ตรงเนี้ย ผู้ใหญ่บอกว่าฉันมีงานพิเศษให้เธอทำ ไม่ใช่ว่าให้ทิ้งงานเก่านะงานเก่าที่มีอยู่ก็ทำไปเถอะ และงานชิ้นเนี้ยให้ทำควบคู่กันไปด้วย ให้ทำควบคู่กันไปด้วยนะฮะหากพระเสาร์ดีราหูดีพฤหัสดีก็คือเสาร์ราหูพฤหัสไม่เสียสักองค์เลยเนี่ย ถ้าทำงานชิ้นนี้เสร็จเดี๋ยวฉันจะมีรางวัลให้อารมณ์แถวๆนั้นครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหากเสาเสียเอ่ยราหูเสียเอ่ยพฤหัสเสียเอ่ยให้ระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานให้เป็นกรณีพิเศษเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกมาแต่เป็นเผือกร้อนครับ เขาไม่ทำกันหรอก แม่ เอางานนี้มาให้ฉันทำอย่างนี้เป็นต้นเผือกร้อนชัดๆเลยโยนมาแต่เผือกร้อนก็เผือกร้อนเหอะดาวเสียก็ดาวเสียเหอะหากงานชิ้นนี้อย่างไรเสียอย่าลืม ว่ามรณะมาสู่ความสำเร็จเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยราหูเขาเป็นอะไรฮะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเป็นความสำเร็จเขาเป็นต่างถิ่นแดนไกล มาอยู่ในกรรมะเนี่ยมาอยู่ในภพการงานเนี่ย ยังไงเสียถ้างานนี้ที่เป็นงานเบื้องหลังเนี่ย หากผู้หลักผู้ใหญ่มอบงานนี้ให้ทำเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จดาวเสียโดน เรียกว่า เอาเผือกร้อนมาให้แล้วยังมาเล่นงานฉันอีกอย่างนี้ทายได้แต่หากงานนี้ลุล่วงด้วยดียืนยันครับต่อให้ดาวเสียนะ คุณจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งนี้ครับยืนยันครับ จริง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 นะถึงดาวจะเป็นกาลีมันมีคำว่าเผือกร้อนแล้วไง เผือกร้อนเป็นกาลีโอ้โหงานนี้เขาไม่ทำกันมาให้ฉันทำแต่ทำสำเร็จเผือกร้อนก็เผือกร้อนเถอะฉันทำให้มันเย็นได้ฉันก็รับผลประโยชน์ไปสิจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ พระเสาร์เนี่ย พระเสาร์ที่เป็นมรณะเนี่ยมรณะไปว่ามรดกก็ได้ครับ ในส่วนนี้เราตีว่าเฮ้ยมิถุน ช่วงนี้คุณอาจจะได้มรดกตกทอดจากใครฮะจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นะฮะแต่เขามาอยู่ในภพการกรรมะเนี่ย คุณไปเดินเรื่องหน่อยเถอะ คุณไปเดินเรื่องหน่อยเถอะเดี๋ยวจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งนี้ครับ อย่างนี้เป็นต้นเพราะมีความสำเร็จอยู่ด้วยนี่อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอ่ะมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยจากไปเฮ้ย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 นะฮะ มีมรณะมาอยู่สุภะสุภะบอกแล้วไงผู้หลักผู้ใหญ่เฮ้ย มีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกับผู้ใหญ่ไหม นะฮะอันนี้ขอทายไลน์อีกนิดนึงเฮ้ยแล้วท่านไม่อยู่อ่ะ ฮะคุณอาจจะต้องเรียกว่าดำเนินการเกี่ยวกับมรดกตกทอดในส่วนนี้ก็ได้ครับนะฮะนะแล้วก็ให้คุณอยู่เหมือนกันครับนะหากพระรหัสเสียหายเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าในส่วนนี้เราตีความว่าเรามรณะแล้วนี่ เราสูญเสียแล้วมรณะแปลว่าเสียหายก็ทายได้ครับมีเหตุเสียหายทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วล่ะแต่ในจุดดีฉันได้มรดกตกทอดอะไรบางอย่างอาจจะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตอะไรได้หมดหรือเป็นทรัพย์สินอะไรก็ได้ครับมรดกอะจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะจะให้มิถุนได้มรดกชิ้นเดียวกันคงเป็นไปไม่ได้แต่ละคนมีมรดกที่แตกต่างกันออกไปจะใช้คำว่ามรดกนี่แหละ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้กาลีแล้วนี่ก็เลย เสียใจจังท่านจากไปท่านไม่สบายเสียใจจังแล้วไงฮะในส่วนดีฉันได้มรดกตกทอดในส่วนนี้แต่กระทำการอะไรบางอย่างดำเนินการอะไรบางอย่างหน่อยนึง แล้วรับซะผลประโยชน์นี้ นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีมิถุนในครึ่งปีแรกครับสวัสดีครับ